คือถ้าทำให้ความจริงแม่งออกมาไม่ได้นะมึงเอ๊ยมึงอยู่ไม่ได้หรอกประเทศเนี้ยแล้วมันจะแรงไปเรื่อยๆคือยุคหนึ่งเนี่ย โอเคตอนนี้ข้อมูลมันอาจจะยังไม่ดีพอ แต่เมื่อมันรู้แล้วอะทำไมไม่มีการไปสะสางประสบเขาเรียกประวัติศาสตร์หน้านั้นทำไมไม่สะสางออกครับทำไมคุณยังปล่อยหน้านั้นไว้ได้เหมือนกันนะฉันใดก็ฉันนั้นผมถามว่าผมพูดจริงนะอันนี้ผมพูดโดยตรงนะ อีเด็กที่ติดคุกมาตรา112บางคนผมก็เคยรู้จักมันผมก็เคยสัมภาษณ์มันอะไรประมาณเนี้ย นะแต่ ก็ไม่ได้รู้จักทุกคนผมเคยมีความรู้สึกอย่างด้วยซ้ำไปผมอยากจะไปพูดกับพ่อแม่ของอีคนเหล่าเนี้ยว่าเฮ้ยมึงยอมคดีนี้ได้ยังไง ทักษิณพูดแบบนี้มันไม่ผิดแล้วทำไมลูกมึงติดคุก มึงคิดว่ามึงจะยอมเหรอ คือถ้าไม่งั้นผมก็จะกลายเป็นปลุกระดมไปอีกอะนะแต่ผมถามว่า อะไรอะผมถามว่า เอาผมพูดจริงนะอีเด็กบางคนเอาง่ายๆอีพ่นสเปรย์เนี่ยขอโทษ อีน้ามันก็ต้องรู้จัก ลุงมณีเมฆโสภณใช่ไหม
รู้
เออก็นะอีพ่นสเปรย์ก็มีนามสกุลเมฆโสภณอยู่คนหนึ่งอะเดี๋ยวอีพ่นสเปรย์ไม่ใช่เมฆโสภณอีไปถ่ายรูปอะเมฆโสภณ นึกออกไหมคือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่รุ่งนะ
อืม
เดี๋ยวนึกว่าหากูไปกล่าวหาพี่รุ่งแต่ผมถามว่าคือสิ่งเหล่าเนี้ยเฮ้ย อะไร ถ้าคุณทำแบบนี้ในสังคมไทยไปเรื่อยๆอะ สังคมไทยมันจะทนไม่ได้แล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งพอมันทนไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะคุมไม่ได้แล้วมันจะหยุดมันจะหยุดไม่ได้ คือผมบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นความจริงที่คุณจะต้องทำให้มันปรากฏแล้วศาลควรจะต้องมีหลักมีเกณฑ์ที่ชัดเจนกว่าเนี้ยมันต้องทำครับไม่ใช่แบบกูก็จะเซิร์ฟวันนี้กูก็จะเซิร์ฟฝั่งนี้อีกวันกูจะเซิร์ฟอีกฝั่งหนึ่งแล้วกูถามว่าประชาชนเอายังไง คือแค่มึงตีความอย่างเดียวก็ตายห่าแล้วนะน้า ทำไมกฎหมายมึงต้องตีความกันไปกันมาจนขนาดนี้ทำไมมึงไม่เขียนให้มันชัดเจน แน่นอนเรื่องบางเรื่องอะมันเป็นนามธรรมอย่างเช่นคุณจะต้องมีอะไรคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอะจะต้องไม่จริงๆมันมีในนั้นด้วยซ้ำมันต้องไม่คบค้าสมาคมกับคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลเถื่อนกูถามว่ามึงไปดูดิ รัฐมนตรีหลายคนหรือว่า อีนักการเมืองหลายคนน่ะแม่งคือเป็นผู้มีอิทธิพลเถื่อนทั้งนั้นเลยอะ คือถ้าจะเอานะแม่งทุกเรื่องจับได้ทุกเรื่อง จับได้ทุกเรื่องจริงๆ แต่ว่าประเด็นก็คือ นี่ไงเพราะว่าประเทศคุณไม่มีหลักนิติรัฐ ประเทศคุณไม่ได้เคารพหลักนิติรัฐ คุณปล่อยให้คนบางคนทำผิดได้แต่คุณเล่นงานกับคนบางคนที่มันทำผิดแต่มันไม่ควรจะผิดถึงขนาดนั้น เนี่ยประเทศแบบนี้คุณไม่เจริญหรอกนะคุณอาจจะมีรถไฟฟ้า50สาย80สายแล้วก็แล้วแต่มันก็จะอยู่กันแบบนี้แหละมันก็อยู่ในลักษณะของการที่แบบ อีกคนหนึ่งรังแกอีกคนหนึ่งอีกคนรังแกอีกคนอีกคนรังแกอีกคนเพราะฉะนั้นทุกคนก็พยายามจะต้องขึ้นมามีอำนาจเพื่อจะเอาไว้เป็นเกราะป้องกันตัวแต่ไม่ได้มีอำนาจไว้เพื่อคุณธรรมไม่ได้มีอำนาจเพื่อประโยชน์ของสังคมแต่มีอำนาจไว้เพื่อก็เหมือนที่ผมเคยได้ยินน่ะที่บางคนบอกว่า ผมเคยได้ยินลูกคนจีนน่ะ มึงเรียนตำรวจนะไอ้ตี๋ จะได้เอาไว้ป้องกันเวลาไอ้พวกสรรพากรมันมาไถบ้านเราอะไรเงี้ย อ่ะ มึงคิดดูดิให้เรียนตำรวจหลักของตำรวจคือเป็นพิทักษ์สันติราษฎร์ แต่นี่บอกเอาไว้ปกป้องไอ้พวกเดี๋ยวไอ้พวกอะไรอะอำเภอมันมาไถเงินบ้านเรา เดี๋ยวอำเภอหรือว่าไอ้พวกสรรพากรมันมาไถเงินบ้านเรา มึงต้องเป็นตำรวจไว้นะมึงเป็นหมาตานะมึงเป็นหมาตานะอาตี๋นะ มึงอย่าไปเรียนอย่างอื่นนะ อย่างเงี้ย บอกเรียนมาเพื่อหรือแม้กระทั่งผมเคยได้ยินคนจีนสอนลูกบางคนนะมึงเรียนหมอนะ อาตี๋มึงเรียนหมอนะอาหมวยมึงเรียนหมอนะเพราะว่าหมอเนี่ยเวลามึงเรียกเงินเท่าไหร่อ่ะ คนไข้ก็ต้องให้มึงอ้าวชิบหาย มึงสอนลูกแบบนี้เหรอแต่ว่ามันเป็น perception ของเขาไงก็นี่ไงเป็นเพราะว่าเขาไปมองแบบนั้นทีนี้ผมต้องบอกว่าอีคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยถ้ามึงยังไม่เคารพหลักธรรมะ ยังไม่เคารพหลักของเรื่องที่มันเป็นจรรยาบรรณจริยธรรมเนี่ย มึงก็บัดซบตั้งแต่วันแรกแล้ว นะก็ผมก็เลยบอกว่าก็อย่างที่ผมเคยพูดอ่ะมึงไปดูมหาลัยบางแห่งอ่ะ แถว หัวหมากอ่ะ สร้างตึกมาแล้วตึกใช้ไม่ได้อะแล้วไม่ใช่ตึก3ชั้นตึกกี่ชั้นใช้ไม่ได้ถามว่ามึงมีคณะนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ นี่ขนาดผิดอยู่ในมหาลัยเลยนะ หรือแม้กระทั่งหลายที่คุณต้องบอกว่ามึงไปดูในมหาลัยมึงอะคือมึงสอนนิติศาสตร์ แต่มันมีความผิดปกติในมหาลัยมึงมึงไม่เคยจัดการเรื่องเหล่านี้แล้วมึงจะไปสอนใคร มึงจะสอนใครวะ คือกลับมาเรื่อง ผมไม่รู้หรอกนะคือตอนนี้ผมไม่อยากคาดเดาแล้วล่ะชีวิตคือมึงก็ปล่อยมันไปตามนั้นแล้วกันมึงก็ control ชีวิตมึงแล้วกันคือเราไม่รู้ว่า29ศาลจะเอายังไง แต่ถ้าดูอย่างสิ่งที่ทุกคนบอกว่าตอนนี้กูหมดหวังแล้วกูเชื่อศาลพระภูมิผมบอกว่า เข้าใจครับผมก็ไม่คัดค้านแล้วคุณจะเชื่ออะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีความศรัทธาไม่มี belief ไม่มี trust ใด